ความโลภถูกข่มขู่ ความกลัว หลงเชื่อ ตกใจ ขาดสติ ความรู้ไม่เท่าทัน เป็นสาเหตุให้เงินในบัญชีธนาคารที่คุณสะสมมาทั้งชีวิตหายเกลี้ยงไปในพริบตา
บัญชีของท่านถูกอายัดเรียบร้อยแล้ว ต้องรีบแก้ไขค่ะ
ท่านได้รับเงินรางวัลจากการสุ่มตัวอย่างค่ะ
จริงเหรอ
จากบริษัทประกันชีวิตญาติท่านเพิ่งเสียชีวิตท่านได้รับเงินประกัน 3 ล้านบาทค่ะ
ลุงสามารถกู้เงินจากธนาคารได้แล้วนะคะ
เยี่ยมเลยครับ
จากธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ บัตรเครดิตของท่านถูกอายัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฮะ แต่ผมไม่เคยมีบัตรเครดิตนี่ครับ
มีคนแอบอ้างเป็นตัวคุณไปทำบัตรเครดิต ซึ่งพัวพันกับคดียาเสพติดค่ะ
ฮะ
จะ
แล้วจะให้ผมทำยังไงล่ะครับ
ยืนยันข้อมูลส่วนตัวมาตรวจสอบก่อน
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะรีบทำอย่างนี้นะคะ
จะรับรางวัลใหญ่ก็ต้องเสียค่าภาษีก่อนนะคะ
ได้รับเงินประกันแน่นอนค่ะ แต่ต้องจ่ายอีก 2 งวดที่เหลือเองค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ลุงกู้ได้แน่ค่ะ ถ้ามีผู้ใหญ่ช่วย แต่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ
มีค่าใช้จ่าย เออได้
ต้องมีการโอนเงินมาตรวจสอบ
ได้ครับได้
ไม่มีใครโอนไปแล้วได้เงินคืนเลย
ครับ ได้ครับผม
จากการถูกหลอกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ไม่กลัวไม่ได้อีกแล้ว มีสติอย่าเชื่อง่าย หวงข้อมูลตรวจเตือนสายด่วน 191 1599 ตลอด 24 ชั่วโมง
รู้ทันภัยป้องกันได้ด้วยตัวคุณ